มันเบติก้าน่าจะเป็นเด็กที่แบบไร้สามใครก็ได้
มีเสียง
เล่นขึ้นตอนไหนเล่นตอนนั้น
แล้วไม่เชียร์
มาอยู่ครับ ตัวไหนก็ ตัวหนึ่งครับ
อยากได้คีคีอ่ะ ตอนยิงแดมอ่ะ ได้ไหมขอลองได้ไหม
สีกำมาแล้ว
ดอดอ
รอดอก็ได้ แต่โอ้ย
โอ้โห
เมื่อกี้ไม่มีทีนี้มาเป็นกระหน่ำเลยจ้า
เขายังไม่จบ
สามใบครับ
ไม่เปลี่ยนครับ
เขาอยากเล่นหมดเหลือเกิน
โอ้โห กองทัพของฉัน อุดมไปด้วยในสนาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ อย่าตายแน่
กองทัพของฉันเอง
เธอหน้าข้าจะเป็นผมโล่ง
เจ็ดลิตรแปดลิตร พันลี
หกหลี
อันนี้ตีไม่ได้เนาะ
แปดแล้ววะ
เปิดห้าสอง
หกส้มก็เงียบทั้งบอร์ดเลยนะครับ
ผ่านเลย
ไม่เป็นไรครับเป็นหลายคนครับ
ลูฟี่เหรอของ
กำลังลูฟี่เลยครับ
มือทิ้งมือด้วยครับ
พี่กายจบเกมแล้วมันเล่นกับผมหน่อย
ลิเจลิจูลิจูเหรอ
เออ
แป๊บนึงนะครับ
ไปแล้วครับ
อันนี้สับก่อน
แม่งสู้ยากกว่าดำอีก
draw
จะทิ้งไว้หนึ่งไม่คีครับที่หาสามครับ
เมื่อกี้เจ็ดหลีใช่ป่ะ
เฮ้ย
เอาใหม่ดิแป๊บนึง
เข้าเลยเนาะหนึ่งนะ
มือ
หนึ่งหนึ่งตัวนี้ครับ
ห้านี่
อันนี้จะดีฟอร์ดปะ
เจ็ดนี่
ใช่ครับ
ทิ้งตัว
ทำไมเหรอ
ไม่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 คุ้นตา
อันไหนบ้างเอามาจากดิสเบิร์ก
ไม่เจอ
อะไรครับ
บ้าง
เจอไหมเมื่อกี้
ไม่เจอไม่เจออยู่ข้างใน
แม่งเหมือนเล่นยื้อไปวันอะเจ็ด
ครับ
ผ่าน
ขอทับโทเค็นจวนหนึ่งบวกห้า
ไม่ต้องมายิ้มเลย สามสองเอ้ย
เดี๋ยวก็
สามสี่เก้า
มึงติดอะไรครับ
ขอทับโทเค็นบวกห้า
ไหลพอแล้วครับ
ห้าพันลีครับ
เอาเอาขอโทษเลยขอโทษนะ
เจ็ดพันลี
สิบมิน
อุ้ย
สิบห้าครับ
มือสี่เนาะ
สิบห้าครับ ผ่านเทิร์นครับ
เฮ้ยแย่แล้วอย่างนี้เสียได้
นี่ว่าจะตีเล็กน้อย
เสียตีเล็กน้อยไม่เป็นไรเขาไม่มีลูฟี่เราก็สบายใจทีนึง
เป็นอีก
ไม่มีครับอัดหมายได้ไหมอ่ะ
ลบหนึ่งได้ลบหนึ่ง
ได้ก่อนก็ได้
ลองเล่นดูก่อนไหมล่ะเราเล่นอีกสักเทิร์น
เฮ้ยอย่าดีเฮ้ยมันเชื่อมบอกเฮ้ยคนนี้ก็โดนเชื่อม
ถ้าจะถ้าใดเราไม่ได้ก็ตามนั้นเลย
ไอ้นี่ไอ้กอง
เท่าไหร่
เอาเลยได้เลย
เออผมลุกแล้ว ผมลุกได้แล้ว
โอ้เบาๆเลยครับพี่ยี่สิบเอ็ดครับ
อ้าว
เจ็ด
เบาที่หน้า
เจ็ด
หนึ่งไลท์
เลยเขาเลย
เฮ้ย
เจ็ดเราเล่นเราเก้ากาได้ไหม
ผมว่าเจ็บจริง
รับไปแล้ว
ไม่เจ็บก็ปล่อยครับ
ได้แล้วสินะจบฟาร์มฉัน
ผ่านนะ
พี่จะแพ้ไหม
เมเดนครับ
พี่แพ้เหรอ
ก็
เอฟเฟกต์เมเดนเมื่อลง
เฮ้ยตีเก้าพันอากาศนะ
กลับเลยครับ
เอาเลย
โอ้
ติดเลย
เปิดห้าหาสี่
พี่ที่ไหน
สิบแปด อืม
เออนะหัวหาของแน่
เฮ้ย มันแพ้ได้ไงวะ
ฟอร์อันนี้เก้า ขอสี่
นี่กูจะบ้าตาย
อันนี้ข้าง
เฮ้ย มันเก่งนะ
อืม
มันเก่งจริง
อันนี้ต้องกดนี้ก่อนปะ
แต่วันพี่ชนะหลายคนมากเลยนะ
ใช่ต้องกดอันนี้ก่อนอ่ากดนี้ก่อน
ยกเว้นยกเว้นอุตะ
มันเก่งจริง
เปิดห้า
แต่พี่ชนะพี่ชนะนี่ยัง
สิบห้าแวนครับ
อีกหนึ่ง
ยี่สิบห้าแวนครับ
ยังไม่เจอ
ไม่มีใครเล่นเลยกู
โอ้
แวนตีสกิลครับเคาน์เตอร์บัสหนึ่งครับ
นี่ไงเลจูมาดิเดี๋ยวพี่หลอกเล่น
รีไทายบอร์ดตัวเองสี่ใบครับ
สอง
พี่มีเลจูอยู่
พี่กาย
กัน
เลจูพี่กายหนึ่งอะ
คอโทเค็นสี่ตัวครับ
เลจูเราอยู่ไหนอะอ้าวเหรอเลจูเราอยู่นู่น
โทเค็นและตัวมันจะบวกตัวละหมื่น
ไม่ไม่บวกครับ
ไปมาแล้วไอ้เหี้ย
เอาไปเสร็จ
กลับไปไหน
กลับบ้าน
อ๋อไม่บวกใช่ไหมอ่าโทเค็นเอ้ยโทเค็นบวก
เฮ้ยจริงไม่ได้สามพัน
ไม่บวกครับ
โอเคมันยังไม่
เพราะว่ายังเก็บหนึ่งอยู่
ยังไม่ โอเค
อีกสองนาทีสอง
เข้าเลยครับ
อ่าสตาร์ท
หกพันหลี
ตัดบนหมดเลยเหรอ
นะครับ
ยืน
สิบแปดครับ
ยี่สิบผ่านครับ
โอ้โห
กำลัง
แปดพันหลี
โอ้อาวินก็มีเยอะๆ
พี่อยากเริ่มก่อนเหรอ
อืมไม่เป็นไร
เนาะ
ผ่านละผ่านเลย
อุ้ยผมตัวพี่อ่ะผมกับพี่เริ่มใหม่เลย
นี่ครับ
ไม่เป็นไรครับ
กี่ดอกแปด
ผมเล่นทีนี้ผมไม่เคยเก่ง
ลบเจ็ด
อะไรจะแปลกอีกเดียวจริง
บวกหกพันครับ
แปลงร่างแปลงสองใบ
มือเราดีนะ
ตัวหลังบวกห้า
ตลอดเลย
มันไม่มีไม่แข่งหรอก
เอ้ยไม่บวกเพราะว่า
เอ่อมันบอกว่า
โคตรกดดันเลย
ถ้าบวกพลังบอกว่า
ไปทางไปเลย
ถ้าคู่แข่งไม่มี unit ที่
อ่ะพรุ่งนี้เดี๋ยวมารอที่นี่นะ
stand อยู่เลยครับ อันนี้ stand อยู่ก็เลยไม่บอกพลัง
กี่โมง
ตีห้าพี่
ฮะ
หยอก
เจ็ดพัน
อ่าตรงนี้นะครับบอกว่า
กี่โมงกี่โมง
มามาเลทก็ได้พี่คนนี้ชอบเลทคนเดียวเลย
active ผมเล่นเอง เก็บ normal unit ในหลุมใบหนึ่งได้
ไม่เอาเอาประมาณกี่โมงเดียว
เก้าโมงอ่ะ
ก่อน ผมเลือกหนึ่ง
งั้นเดี๋ยวมา
เจอเจอเก้าโมง
คนห้าม stand
มีใครมาเร็วไหม
ห้ามแต่ห้ามเสร็จ
ผมผมมาเร็วได้
แล้วต้องไปรอตรงไหนนะห้างยังไม่เปิดใช่เหรอ
เอ่อ ห้ามเสร็จ
เมซอนเขาเปิดกี่โมงหกโมงวะ
เอ่อ ชี้หลังอะแล้วผลการ damage เอง
เจ็ดโมง
เราไปนั่งเมซอนเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปรอเมซอนเจ็ดโมงละไปนั่งเล่นกันมานั่งเล่นก่อนแข่ง
น้องบอลเขาไม่ได้ใส่บ้านใช่ไหม
ตีข้างครับ
อ่านนะ
ใช่
มือ
เท่าไหร่ โอ้เยอะ
เอ่อ
ปล่อยเลย
อุ้ยห้าพันดี
น้องวันทูบีอ่ะ
ตีข้างครับ
อืม
ขอบคุณครับผม
เยอะอยู่ครับ
ห้าพันดี
เยอะอะห้า
ไม่เอาได้เลยนะจริงเลย
เออหกใช่ปะ
เอฟเฟกต์มาลง
แต่ดีเราไม่ครับแต่ครับไม่เปิดแปด
ใกล้จบยังอ่ะ
เราจั่วต่อ
เข้าเลยครับผม
เลยห้าดง
น้องโฟนเราจะกลับยังอ่ะ
อ่าตีได้
คิวไม่ได้
ยังครับ
ไม่เป็นไรนะ
อะไรพี่
เอ่อพลังข้าง
พี่อยากเจอฟ้าดำ
ยังพี่แม่มันไม่มา น่าจะน่าจะได้นาน
แปดเหรียญ
ยืนเก้าเนาะ
ใช่ครับเป็นครับผม
เอาเลยเพื่อน
ยี่สิบ สามสิบ
อ่า
อืม
โอ้ยสาม
ก็
วันนี้มืดจังเลยนะฮะ
ห้าพันลี
เฮ้ยจริงจังแล้วเหรอ
ลิมิเต็ดเลยนะฮะ
มืดจังเลยนะฮะ
ซื้อลูกปิงปองลูกเดียวจบเลยฮะ
ยอมอะไรนะครับ
ครับ
วันนี้มืดจังเลยนะฮะ
ใกล้เซิร์ฟยัง
บ้านอยู่ไหนวะเนี่ย
อ่ะ
ไฟดับ บ้านไฟดับ
เอาแชมพูมาให้กูใช้มาเอาเอาทองเอาทองให้เอาทองให้
อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่บ้านไฟดับนะครับอันนี้ไม่มีบ้าน
คือเอาแชมพู
ของนี้ครับบอกว่าเมื่อลง
ดีวะ
อันนี้อันนี้ไม่มีตีอะไรใช่ไหม
จ่ายการ์ดหนึ่งเลสสองใบ
เปิดสอง
มีปะ
ตอนนี้ไม่แข่งวะล่ะ เปลี่ยนกัน
เริ่มเทคบอกว่าด้านหน้าพี่รู้ได้แค่สองคนเดินเทคด้วย
โอ้ยบ้านอยู่นี่นี่เองสองหลังเลยห้าพันลี
เฮ้ย
เซิร์ฟสี่ป่ะเนี่ย
บล็อกสี่
ห้าพันลี
ไม่รู้แบบ
แล้วเซิร์ฟเซิร์ฟห้า
ไปดูเกเดนเหรอ
มีนกกวางอยู่ในดอกใช่ไหม
แย่ละ
ไม่มีครับไม่มี
เกเดนลงบล็อกเกอร์
ผ่านครับ
อ่านี่เตียครับ
จริงเหรอ
กดเก็บ
บอกว่าเมื่อตีครับผมจ่ายหนึ่งคอร์ดบัสโดยได้หนึ่งใบเข้าตัวก่อนถูกไหม
สายบล็อกเกอร์
คือแค่
ทิกเกอร์จะไม่มีผล
แล้วก็ เอ่อทิกเกอร์ของพี่ไอเดเนี่ยเอาเป็นของผม
ต่อไปจะเป็นเพลงของเราแล้วล่ะ
แล้วก็สกิลโซบัสตัวสามฮิวสอง
จัดก่อน
ไอ้ดอกเมื่อกี้
เช็คแค่สองดำ
เออ
ไม่น่ารีบแปลงร่าง
คีแวน
ใช่ถ้าแปลงร่างมา
ใช่ยัง
พลังแวน
นี่แม้พี่ไม่แปลงร่างดูมือพี่เองพี่แปลงร่างแค่
ก็น่าจะโดนปิดแล้ว
เอ๊ะ
ทำ
ตัวเดียว
เดี๋ยวนะ
ไงดีเพื่อน
ไม่
คีแวนพลังข้างนี้
ผมตอนแรกก็แปลงร่างมันมีอย่างนั้นแหละ
เอ่อ
แต่เล่นนานๆเอ้ย
พลังข้างนี้ จะ
ลงที
บวกมือเนาะจะหนึ่งแล้วก็เมื่อกี้
แปลงร่างสักสองตัวแล้วกันไม่มีอะไรหรอก
ต้องโดนเก็บ
เอ่อเข้าแดม
เออ
มันจะบวกใบใบละหมื่นนะ
แต่ต้องลงทีละสองอ่ะดีแล้ว
แล้วกับใบบวกสองหมื่น
ใช่เนี่ยลงทีละสองเนี่ย อยู่ในมือนานแล้วเนี่ย
ได้ให้เลย
สิบเอ็ด
อยู่ไป
ห้าพันหลี
เพราะที่หนึ่งงูเฉย
ไม่บล็อกเลยเหรอ
เป็นไงบ้างนะ
สิบเอ็ด
ลงเลยดีกว่า
นะ
เป็นคนใจร้อนครับ
โอ้
มีแชทกลุ่มน้ำมา
มือมันบล็อกไม่ได้
มีด้วย
ห้าพันห้าพันเลยจี
เอ่อมันตีออกอยู่ที่ทั้งหมด
ห้าห้าพันกาดนะ
ใช่แล้วแล้วคิดอยู่ว่าจะทิ้งอะไร
โมเรียชูชีวิต
เดี๋ยวนะครับ
เยอะมากโมเรีย
นี่ครับ
โอ้โห บ้านอยู่นี่นี่เองสามหลัง
ไปนะครับผม
หลังแรกไปก่อน
ผ่านครับ
ออปชั่นใหม่
สแตนสองตัว
เล่นเล่นสองครบสามหลังแล้วนะตอนนี้
ใช่ครับยูนิต
แล้วสองหลัง
ใช้คำว่ายูนิต
ไม่โกงอยู่แล้ว
สแตนของตัวนี้
ไอ้บ้าเอาทองแข็งมาปะ
กลับ
เดี๋ยวเล่นครับ
พี่เห็นบ้านขึ้นมาอีกหลังนึงแล้ว
เอามาไหม
อาจจะเก็บไปเล่นก่อน
ถ้าถ้าไลฟ์ใหม่พี่
ได้
ไม่บอกกูจะรู้ไหมล่ะ
แสดงนี้ก็ได้ครับ
แล้วซองดำ
ไอ้เหี้ย
เออ นั่นดิ
เป็นกำลังเลย
ใส่กระเป๋านะ
ซองดำ
ไลฟ์ใหม่ใช่ไหม
จะใส่กระเป๋า
ใช่แล้ว
กูก็ใส่กระเป๋าทุกงานทุกอันนะ
ในเริ่มสกิล
ถามบ้านดิ
เตือนต้อง
ฮะ
แต่
เตือนอะ
เด็ก
ฟอร์ดแล้วเนาะ
ไปแล้วไปแล้วฟออยู่
กูไม่เคยทำเด็กหายไอ้ที่นี่เด็กแรกเลย
อ้าวผมก็ไม่เคยทำเล็กหายผมไม่เคยทำเล็กตัวเองหายด้วยมันอยู่ในบ้านผมตลอดอ่ะแค่ผมหาไม่
แต่
คอครับโทเค็น
เจอ
อันนี้กล่องใครเนี่ย
อันนี้กล่องของเรโจ
ใช่
กล้องผมกล้องผม
ตัวมันบวกห้าพัน
แล้วตัวขั้นอยู่ไหนอะ
อยู่บ้านหมดแล้ว
อ๋อไม่เอาเอานี้ มันไม่ต้องใช้ก็ได้แล้วล่ะ
ไม่ต้องใช้
แบทเทิลครับ
ไม่เอาเรจูหรอก มือเยอะอยู่แล้ว
ยี่สิบครับสิบห้าบวกหนึ่งยี่ห้ายี่ห้าบวกห้าสามสิบครับ
น็อกโดนเหลือสี่พันนะ
แวนสั่งตีครับ
แล้วก็
สกิลแวนครับเคาน์เตอร์บัสหนึ่งรีไทายเรียกการ์ดสี่ใบครับ
อุ้ย แรนดอมเหรอ เออ
คอโทเค็นสี่ใบครับ
เดี๋ยวคืนนี้จะซ้อมนั่นเลยพูดว่าง
โทเค็นที่คอจะบวกตัวละหมื่น
ไม่ใช่แค่โทเค็นตัวเองก็ผมด้วย
เดี๋ยวพี่ยูนี่พี่ยูกลับยัง
อันนี้บวกหมื่น
ห้าพันดิ
เท่ากับว่าเลนนี้จะบวกสองหมื่น
ไอจูไม่อภัยพี่กาย
เลนนี้บวกสองหมื่น
มันได้ให้คอเลย
ผมหายนะครับ
เข้า คีแวนครับ
เฮ้ยแต่ไม่เป็นไรไม่แพ้หรอก
เอ้ยเด็กเรามีอยู่ที่พี่บ้างปะเนี่ย
ไม่มีไม่มีไม่มีพี่
ไม่มีใช่ไหม
พลังข้างนี้ครับ
กูใส่เด็กไว้กับ
เดี๋ยวเราเจอพี่แป๊บนึงแป๊บนึง
คีแวนครับ
นี่เลย
ผ่านแล้วครับ
พลังข้างนี้ครับ
ไว้กับ
ต้องถามฮิวเลยเหรอ
ผ่านแล้วเหรอ
สามฮิวครับ
ตามพี่นะ
ไว้กับ
ตามพี่ผ่าน
ขาวเว้ย
เราไม่รอดแล้วล่ะ
ไม่สรุปพี่จะเอาโมเดลผมเหรอ
ชุบก่อนชุบก่อน
เราไม่รอดแล้วล่ะ
พี่เนทพี่จะเล่นโมเดลผมปะเนี่ย